มาครับผมวันนี้จะมารีวิวทรายแมวที่บ้านผมเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำนะครับ นั่นก็คือทรายแมว kasty Extreme Odor Lock นะครับ เจ้าทรายแมวตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล่องหูหิ้วนะครับ แล้วก็ถุงซีลสุญญากาศ 3 อัน ซึ่งทรายแมว kasty Extreme เนี่ยจะมีอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นสูตร clumping ซึ่งเน้นเรื่องการจับตัวเป็นก้อน แต่ผมคิดว่าเจ้าตัว Odor Lock เนี่ยก็จับตัวเป็นก้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับ เลยมาเน้นที่การควบคุมกลิ่นจะดีกว่า เพราะว่าทรายแมวตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มโปรไบโอติกกลิ่นเหม็นน้อยลง และเพิ่ม scented bead เม็ดเพิ่มกลิ่น เก็บกลิ่นได้ดียิ่งขึ้น ไอติมบอกว่าผมขอลองตัวแรกเลยครับป้าป้า ส่วนเรื่องการจับตัวเป็นก้อน เจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นในการจับตัวเป็นก้อน และยังสามารถทิ้งลงชักโครกได้เลยอีกด้วย โมจิขอลองเป็นตัวที่ 2 นะครับป้าป้าอุ๊บอุ๊บอุ๊บใครที่สนใจก็ผมปักตะกร้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ